เจอตัวแล้ว เจ้าถั่วหมาที่ตัวแม่ อั้ม พัชราภา ตามหา แต่ดันมีปัญหาใหญ่ จากกรณีซุปตาตัวแม่อย่าง อั้ม พัชราภา ประกาศตามหาหมาหายชื่อถั่ว ล่าสุด เจอตัวแล้ว มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ใจดีดูแลถั่วไว้และเมื่อเห็นข่าวจึงติดต่อนำมาส่งที่บ้านขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รักสุนัขมากๆสำหรับซุปตาตัวแม่วงการบันเทิงอย่าง อั้ม พัชราภา ซึ่งอั้มมักจะช่วยเหลือเหล่าสุนัขจรจัดและยังเลี้ยงสุนัขไว้ที่บ้านอีกหลายตัวด้วยกัน แต่ทว่าเมื่อวันที่ 18 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา อั้ม พัชราภา ประกาศตามหาสุนัขชื่อว่า ถั่ว เป็นสุนัขจรจัดที่อะมอดูแลอยู่เป็นประจำและพยายามจะรับเลี้ยงแต่เจ้าถั่วไม่ยอม ซึ่งเจ้าถั่วได้หายตัวไปทำเอานางเอกตัวแม่เป็นห่วงอย่างมาก และประกาศว่าใครที่พบเจอให้ติดต่อกลับมาหา เนื่องจากถั่วเป็นที่รักของทุกๆคนแถวนั้น Arrow ขีดล่าง forward ขีดล่าง iOS click Powered by Glide Studio ทางเพจอั้ม พัชราภา ได้โพสต์ข้อความตามหาถั่วไว้เมื่อวันที่ 18 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ว่า อั้ม พัชราภา ประกาศตามหาสุนัขตัวนี้ค่ะ เพศผู้ สีน้ำตาล ลำตัวโหลดขาสั้น อั้มเรียกเขาว่าถั่ว ถั่วเป็นสุนัขริมถนน ชอบเดินข้ามถนนมา หน้าบ้านอั้มเป็นเวลาหลายปี จนเป็นเพื่อนกับพี่แสนดี อั้มพยายามจะให้เขาเป็นหมาของที่บ้าน แต่เขาไม่ยอมจะร้องออกตอนตีสี่เป็นประจำ ถั่วเป็นที่รักของหลายบ้าน และหลายบ้านก็พยายามจะเลี้ยงเขาแล้วแต่เขาคงไม่ยอม ยังคงชอบเดินไปมา ที่ประจำเขา คือหน้าเซเว่นแถวช็อกโกแลตวิลจนตอนหลังย้ายมาแถวป้อมการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ถนนเสรีไทย มีพี่ๆช่วยการดูแลถั่ว แต่ตอนนี้ถั่วยังไม่กลับมาหาพี่ๆเลยค่ะ ใครเจอน้องโปรดติดต่อเบอร์ XXXXXXX นะคะ ต่อมาได้แจ้งข่าวดีเอาไว้ อัปเดตล่าสุดวันที่ 19 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 เจอน้องถั่วแล้วนะคะ มีพี่ใจดีเอาน้องไปดูแลจนน้องติดพี่มาก เลยลืมบ้าน พอทราบข่าวว่ามีเจ้าของเลยนำมาส่งคืนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ และได้โพสต์อีกครั้งหลังเจอตัวถั่วและพี่วิน ได้อุ้มถั่วกลับมาส่งถึงบ้านทว่างานนี้เจอปัญหาใหญ่ ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว เจอถั่วแล้วนะคะ ขอบคุณพลังโซเชียลทุกคนมากค่ะ ขอบคุณพี่ที่โทรมาแจ้ง และพี่ที่เก็บถั่วไว้นะคะ พี่ๆในรูปคือคนที่ถั่วเคยไปอยู่มาแล้วทั้งนั้นค่ะ ทุกคนเป็นห่วงถั่วมาก และพร้อมให้ถั่วอยู่ด้วยทุกคนเลย แต่ถั่วก็ยังเป็นถั่วที่ไม่เคยอยู่ที่ไหนนานๆเลย ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะคุยกันค่ะว่าจะให้ใครเลี้ยงเพราะพี่ทุกคนเลี้ยงดีกันทั้งนั้นเลย ปัญหาถั่วคือช่วงตีสี่จะไม่ยอมอยู่บ้านจะชอบร้องออกไปข้างนอกเป็นประจำ หรือผลัดกันเลี้ยงดี ถั่วรักทุกคนเลย